ทิเบตราชาผู้ยิ่งใหญ่ กับกูหงสาวดีใครจะแน่กว่ากัน
ลองดู
ใครวะ ถ้ามึงอยากตายแล้วเขาอะ
เจ้าทั้งสองคน มีคุณงามความดี ที่ช่วย
เฮ้ย
คุยก่อนลงคุยก่อน ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อะไร
ไอ้พวกนั้นนี่
เออ
พวกหงสาวดีใช่ไหม
ใช่
คนไทยอะสิ อย่าหัวเราะคุยก่อน
มานี่มานี่
ทำไมเนี่ยกูถามว่าคนไทยหัวเราะทำไมเนี่ย
หัวเราะทำไมเนี่ยหัวเราะทำไมเนี่ย
เดี๋ยว ทำแบบนี้แสดงว่าเจ้าทั้งสองคนยังไม่รู้ว่าข้าน่ะเป็นใคร
เป็นใครอ่ะ
เจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นเจ้า
โอ้โหเจ้าก็ดีมาแทงสักทีมา
เจ้าอะไรมึงหมายถึงเจ้าอะไรเนี่ย
อะ เจ้าไฮโลอ่ะ
ไม่ใช่
เจ้าอะไร
ไม่ใช่
เอาดิเจ้าอะไร
เดี๋ยว ดูจากหน้าตาเองสองคนแล้ว
ข้างบนมันมีอะไรมึงขึ้นไปจังเลยเนี่ย
เอ้าต้องยืนให้มันยิ่งใหญ่
หน้าก็มืด ไฟก็ไม่ถึงมึงก็ขึ้นเป็นยืนข้างบน
มึงกับ
เอ้า
มานะขึ้นไปจริง
มึงลงมันเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เนี่ยมึงอยู่แค่ตรงนี้ก็หรูแล้วเนี่ย
เจ้าสองคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าข้าเนี่ยเป็นใคร
มึงเป็นใครล่ะฮะ
เอาเป็นว่าเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าใครเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้
ไส้เดือน ไทยเต็มไปหมดเลยเต็มพื้น
ไม่ใช่ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เครื่องบิน
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เครื่องบินมาจากไหนอะ
อ๋อ
ฟังด้วยดิฟังด้วยดิ
ครับเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ก็ต้ององค์ทิเบตราชา
องค์ทิเบตราชา
มึงรู้จักปะล่ะ
อ้าว
อ่ะ
นี่จำเขาไม่ได้หรือไง
รู้จักเปล่า
ก็จำองค์ทิเบตไม่ได้เหรอ
โอ้ย
ได้ยินได้ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
ไม่เคยเห็นตัว
เพราะฉะนั้นข้าจะขอบอกเจ้าทั้งสองคน ข้า ในนามขององค์ทิเบตราชาเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะใช่หรือวะเพื่อน
จริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ
มันจะใช่หรือ
ใช่สิวะ
เฮ้ยยังไม่อยากเชื่อเลยวะ
เฮ้ย ว่าไม่น่าเชื่อ
เออ
อยู่ดีมันจะมาบอกองค์ทิเบตใครมาพูดแบบนี้เราเชื่อก็เป็นคนเชื่อคนง่ายสิ
เจ้าต้องมีบุญญาบารมี
มีอะไรมายืนยันบ้าง
ต้องมีสัญลักษณ์ ถ้าเป็นองค์ทิเบตราชาจริงต้องมีดวงตามหาอำนาจ
นี่มึงกำลังดูถูกกูอยู่ไงวะ มึงอยากจะเห็นดวงตามหาอำนาจ
อ่ะ ก็มีหรือเปล่าเล่า
มี
ไหนอ่ะ
เอามาใกล้
ดู อะไรวะ ยังมีอะไร
ไอ้เหี้ยเต็มตาเลย
ใช่ดวงตาปะวะ
ไม่รู้เดี๋ยวกูดู
ขอที
ที ดู
อะไร
ขอดูอีกที
นี่มึงเห็นไม่ชัดอีกงั้น
ไม่ชัดเมื่อกี้มันยังไม่เห็นเลยตาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ไอ้ห่ามึงจะไปกินดวงตาไว้ไงเนี่ย
กูยังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วกูหิว
โอ้ยเชื่อแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ข้าองค์ทิเบต
โอ้โหพระเจ้าค่ะถือว่ากระหม่อมฉันมีบุญเป็นอันมากเลยกระหม่อมฉันก็ตั้งใจว่าจะขันอาสามาเป็นทหารให้องค์จอมกษัตริย์ทิเบตไม่น่าเชื่อเลยว่าได้มาช่วยกับตัวเองเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าทั้งสองคนชื่ออะไรกัน
เก้าหม่อมฉันชื่อว่าชาตรีพระเจ้าค่ะ
ชาตรี
ชื่ออะไร
สมสารทรมานมานาน
เฮ้ย ถามชื่อไม่ได้ให้ร้องเพลง
ลองเพี้ยนด้วยเป็นไงโชว์เลย
ชื่ออะไร
นักร้องมาเยอะด้วย
ลองมาเยอะ
มึงชื่อสมสารใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฟังดีๆที่
นี่ชาตรีส่วนนี่
สมสารทรมานมานานหลายปี
อ๋อ ไอ้ทรมาน ไอ้ชาตรี
ไม่ใช่พระเจ้า
ข้าจะขอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไอ้นี่มันชื่อสีชนพระเจ้าค่ะ
สีชน
อ๋อชาตรีศรีชน
ชาตรี สีชนถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ
เอางี้แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
ข้าจะให้เองทั้งสองคนไปเป็นรั้วของชาติจะเป็นไหม
โอ้โหไม่เอาวอก
โอ้ ไอ้ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ตำลึงพันตายหมาเยี่ยวรถมังอะไรมังไม่เอาใครจะเป็นเล่า
มึงจะบ้าเหรอรั้วของชาติเขาหมายถึงทหาร
โอ้โหนึกว่าไปยืนเป็นรั้วกันหมากันแมวนี่
รูปแบบ
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เอาล่ะข้าจะรับเจ้าทั้งสองคนไว้เป็นทหารคู่ใจ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
อีก3 วันเดินทางเข้าสู่วังหลวง
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
มีญาติ มีพี่มีน้องพาขึ้นเฝ้ากุ้ยหมด
ได้พระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ไป
นี่
ไปเว้ยกลับบ้าน
เฮ้ยดวงดีไว้ฮะได้งานเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูลืมบอกไป
ทำไมจะให้เงินเดือนเดือนแรกเลยเหรอ
เฮ้ย ดีเลยเยี่ยมเลย
กฎสำคัญของการเป็นทหารกู ทหารของกูทุกคน ห้ามมีเมียถ้าหากว่าใครมีเมียมันตาย
สร้างความตกใจให้กับชาตรีครับเมื่อกฎเหล็กของพระองค์ท่านห้ามมีเมีย
ไปดีกว่าเพื่อน
ทหารห้ามมีเมีย ใครมีเมียหัวขาดตาย
กลับบ้านไปปรึกษาดีกว่า
กลับไปปรึกษาเมียดีกว่าเว้ย
ชาตรีจะทำเยี่ยงใดเมื่อรู้ความก่อของพระองค์ท่านทิเบตราชา ทหารทุกคนห้ามมีเมียใครมีเมียหัวขาด
พี่ชาตรี
ว่ายังไง
ไปไหนมาเนี่ยฮะ
ไม่ต้องตกใจนะเดินออกฝั่งเนี้ยโหหลังเวทีโคตรกว้างเลย ผมจะเดินถึงนู่น
พี่ไปไหนมา
พี่ออกไปหางานทำมา
พึ่งรอพี่อยู่นะ
แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
จุดใต้ตำตอ นันทพร ที่พี่บอกว่าพี่เนี่ยจะขันอาสาเป็นทหารสุดท้ายพี่ออกไปเจอศึกเจอสงครามองค์ทิเบตราชาพลาดท่าพี่เข้าช่วยตอนนี้เนี่ยท่านรับพี่เป็นทหารในเมืองแล้ว
จริงๆเหรอจ๊ะพี่
ถูกต้อง
ดีจังเลยพี่
เป็นทหารในเมืองถ้าอย่างนั้นบ้านหลังนี้เผาทิ้งเลย
ถ้าอย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
เผาทิ้ง
ฉันไปอยู่ในเมืองด้วยนะ
ใจเย็นก่อน ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อน
ให้ฉันไปอยู่ในเมืองด้วย
คือพี่ก็ไม่รู้ ว่ากฎมนเทียนบ้านเมืองหรือตัวที่องค์ทิเบตเนี่ยสร้างขึ้นมาก็คือทหารทุกคนห้ามมีเมียหากใครมีเมียหัวขาด
อ้าว
เพราะฉะนั้นฟังพี่ดี
จริงเหรอ
ฟังพี่ดีนะฟังพี่ดีอยู่บ้านอยู่เรือนเดี๋ยวพี่ไปทำงานในเมืองพี่ก็จะส่งตังค์มาให้นันทพรอยากได้อะไรเขียนจดหมายไปเดี๋ยวพี่จะส่งมา
นี่ไม่ได้นะ
นี่
จะทำแบบนั้นได้ยังไง
ทำไมเล่า
พูดแบบนี้ได้ไงและค่ายสีชนไปมีผัวใหม่คุณจะทำยังไงล่ะ
เออ
เมียใหม่
เมียใหม่สิ
เอาอย่างนี้สิ
เอายังไง
ฉันไปด้วย
เมียไม่ได้เป็นเมียไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น บอกเขาเลย
ว่า
ว่า
กูเป็นพ่อมึง
นี่พี่เป็นพ่อแล้วฉันเป็นอะไรอ่ะ
พี่น้องไง
อ๋อ
เป็นพี่น้อง
คำว่าพี่น้องนี่น่าจะได้นะสมมติกูพานันทพรเข้าไปชอนวันเข้าไปแล้วไปบอกว่าเนี่ยคือน้องสาว ไปเลยถ้าเกิดความแตกขึ้นมาทำยังไงเดียวเพื่อน
ไอ้ห่า การพลาดต้องซ้อม
งั้นมึงซ้อมมึงจำ character องค์ทิเบตได้ใช่ไหม
ได้
เขาดุดันมาก
ดู
มึงลองซ้อมดู มึงเลย
โอ้โห
ทำไมเขาดุมากเลยเหรอพี่
ลองดูนี่ให้เป็นองค์ทิเบต
กูเลยเหรอ
มึงเลย
เหมาะสมเหรอ
เหมาะสมเหมาะสม
อ่ะ
องค์ทิเบตราชา
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ฐานโปรดทราบตอนนี้องค์ทิเบตราชาเสด็จแล้ว
ชาตรีศรีตนซักซ้อม กลัวเข้าเมืองหลวงและจะผิดพลาดครับ
องค์ทิเบตใส่รองเท้าแตะด้วยเหรอ
องค์ทิเบตใส่รองเท้าแตะ
โอ้โห
เจ้าเขาลำแบบนี้เหรอ
เจ้าเขารำแบบนี้เลยขาสั่น เจ้าเขาไม่เคยรำเวทีใหญ่อะสิ
จะประคองร่างไม่ไหวแล้ว
เขาเหมือนนกกระยางมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ฮะ
โหมีร้องด้วย
เหี้ยอะไรอ่ะ
พี่
ชิบหาย
ถีบกูเหรอ ทหารฟังข้าพเจ้าเอาอีสัตว์นี่ไปคลิปหัว
เจ้าเหี้ยอะไรเสียงเล็กล่ะ
อะไรนะเอาไปทำอะไรนะ
คลิปหัว
พวกคลิปมันใช้กับอย่างอื่นนะ ตัดหัวเปล่า
พี่ร้องเสียงใหญ่ๆดิ
เป็นโทษขั้นสถานเบา
คลิปผม
พี่ต้องร้องด้วยเหรอ ร้องด้วยเหรอ
หยอกไม่ร้องหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวดูเอาไว้เดี๋ยวดูเอาไว้ให้ดี
ดุจริงเหรอพี่
ชอนตะวันนันทพร
จ้ะ
นี่คือองค์ทิเบตราชา
คือถ้าเข้าไปในเมืองมันต้องดุมากเลยเหรอ
จ้ะพี่
ถวายพระโคมพระเจ้าองค์ทิเบตราชา
เจริญสุขเถิด
เก้าหม่อมชั้นชาตรีมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้ชาตรี
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยชาตรีมากับใครกันวะ
เก้าหม่อมชั้นมากับนันทพรพระเจ้าค่ะ
ไหน นันทพรนันทพรคือใครวะ
นันทพรคือน้องสาวของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
น้องสาวของมึง
พระเจ้าค่ะ
กูอยากจะคุยด้วยเรียกนันทพรมาคุยกับกูหน่อยสิวะ
นันทพรคุย
จ้ะพี่น่ากลัวน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้ยเสียงดุดันมากฉันกลัวแล้วนะ
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
เฮ้ย เจ้าเรือที่นันทพร
ใช่ไหมคะ
จะมากับใคร
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
ไอ้ชาตรีเป็นอะไรกันเอง
คือเป็น
เป็นอะไรกัน
ผัว
ตาย
ตายลาบคาบ
ตายแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
นันทพร
อยู่ไม่ได้
เป็นผัวก็ตายกันหมดนะสิ
แล้ว ทหารเจ็ดโจโคตรแล้วโคตรกูสั้นเดี๋ยวกูไปยืมโคตรใครตอนนี้
ก็พี่ดุจังเลยอ่ะพูดเบาๆหน่อยสิ
ลองดูดิ ลองดูสิ
ลอง
เขาโหดกว่านี้อีก ไอ้สีชน เฮ้ยไอ้สีชน
ไอ้สีชนไปไหนล่ะ
กูเรียกไม่ได้ยินหรือวะ
สีชน
ไอ้สีชน
พี่สีชน
สีชนน่ะ
มึงอะมาสิ
ฮะ
มึงต้องเป็นด้วย
กูเหรอ
สีชน เร็วๆ
ไอ้เหี้ยสองตัวเขาตัวสองต่อนะ
เยี่ยงงานช่วย
เร็วๆ
เฮ้ยสีชน
พระพุทธเจ้าค่ะ เนี่ยเป็นผู้ชาย
กูลืมตัว พระพุทธเจ้าค่ะ เฮ้ย ไอ้สีชนมึงมากับใครกันวะ กระหม่อมฉันมากับน้องสาวพะยะค่ะ
โอ้ย ชัดไม่ต้องเต็มที่เพื่อน ไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ค่าตัวไม่ต้องเต็มที่ไม่ต้องเต็มที่
ฮะ เล่นส่งดวงวิญญาณ กูให้เป็นตัวเดียวดีกว่าว่าขาไม่ดี
ตัวเดียวตัวเดียว
เจ้าชื่ออะไร
ผมชื่อชอนตะวันเพคะ
ชอนตะวัน
เพคะ
ชอนตะวันมากับใครอ่ะ
มากับพี่สีชน
มากับสีชน
เพคะ
สีชนเป็นอะไรกับเจ้า
พี่ชาย
โอ้โห
โอ้
ต้องอย่างนี้
โอ้ยพี่ชอน
เป็นไงเมีย
เก่งจังเลย
จูบจูบปอบจูบปอบจูบปอบจูบจูบ
โตเมียบำรุงโคตร เกือบหมดโคตรแล้วมั้ง
ขออีกที
ได้ไหม
พี่ขออีกที
ได้ไหม
เอาอีกที
และเราเข้าเมืองกันเลย
จะลองดู
เฮ้ยเจ้าชื่ออะไรกันวะ
หม่อมฉันนันทพรเพคะ
นันทพร นันทพรมากับใครอ่ะ
มากับพี่ชาตรีเพคะ
ไอ้ชาตรีเป็นอะไรกับนันทพร
คือว่าเป็น
เป็นอะไร
หัว
โอ้ยตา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 ยหมดยกครัวโอ้ยดูดู
เออ
พี่ดูพี่
ดูอีกทีนึง
มึงทำไมจะบินเหรอ
หมอเฝ้า
เฮ้ย เจ้าชื่ออะไรกัน
ชาติตะวันปีข้า
ชาติตะวันมากับใคร
มากับสีชน
มากับสีชนสีชนเป็นอะไรกับเจ้า
พี่ชาย
สุดยอดเมียบำรุงโคตร
เอาแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเดินไปซ้อมไปห้ามผิดเด็ดขาด
จ้ะพี่
ถ้าหากว่าผิดเนี่ยพี่ตายเลยนะ
ฉันจะพยายามนะ
ไป
ทำไมป่านนี้ มันยังไม่เดินทางกันมาอีกวะ
โอ้โหมิงจะก็มีกล้าบ่นที่หายเวทีสูงก็ตายเกี่ยวกูก็ไม่ได้เกี่ยว
พี่
บอกกูมาช้าถึงแล้ว
ถึงยัง ทำยังไงอะ
ฮะ
ทำยังไง
เอาก็ทำอย่างที่ซ้อมไง
ฉันไม่เคยเข้าเฝ้าเจ้าเข้าเฝ้านายนะ
เดี๋ยวดูพี่
จริงป่ะ
โอ้โหต้นตระกูลพี่อยู่ในวัง
ว้ายพี่อยู่ในวังเลยเหรอ
วังไอ้เข้อะ
ถึงว่าพี่เป็นคนที่ไหนอะ
คนพิจิตร
ถึงว่า
ทำไมอ่ะ
หน้าเหมือนจระเข้
น้องปากเหี้ยจังเลย
เฮ้ยน่ารักอะพี่แล้วต้องเข้าไปยังไงเรา
เดี๋ยวพี่เข้าไป
แล้วหนูต้องไปนั่งตรงไหน
พี่นั่งตรงไหนนั่งข้างหลังพี่
น่ะเป็นที่อะไรกันล่ะ
เขาไม่เคยดูผู้ชาย
หาย ไม่เคยดูมันเป็นโจ๊กผู้ชายโชคดีนะแม่กลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
เดินทางปลอดภัยจ้าแม่พ่อแก่คุ้มครองรับ
มาแป๊บเดียวกลับแล้ว
จะลำข้องร้องคมนะแม่นะ
นั่งตรงไหน
พี่นั่งตรงไหนนั่งข้างหลังพี่
จ้า
มาตามมา กระหม่อมฉัน ขอโอ้ย
โอ๊ยว้าย
อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวก็พี่บอกให้หนูนั่งข้างหลังอ่ะ
โอ้โหมึงนั่งอย่างนี้ไม่นั่งบนหัวกูเลยล่ะ
อ้าวแล้วพี่ก็ไม่บอก
กูหยอกประชดประชด
ไม่รู้จักรู้จักแต่ปลาช่อน
มาแกงแม่งกิน
นั่งตรงไหนล่ะ ให้หนูนั่งตรงไหน
อะ นั่งชิดชิดนั่งชิดชิดพอ
ได้ได้
กระหม่อมฉันขอถวายบังคมพะยะค่ะ วันนี้ ก้าวหม่อมฉันเอาอีสัตว์เอากูซะเลยเอา โอ้โหมึงจะเกาะอะไรไปตุ๊กแกเลยแล้ว
ก็พี่บอกให้หนูนั่งชิดๆอ่ะ หนูเป็นคนบ้านนอกคอกนาหนูจะไปรู้ธรรมเนียมคนในเมืองยังไงล่ะพี่
อมอะไรเนี่ย โอ้โห
ให้หนูนั่งตรงไหนอ่ะ
นึกเกลียดซะแล้วนั่งถัดไปถัดไป นั่งถัดๆไป กระหม่อมฉัน ขอถวายบังคม องค์ทิเบตด้วยพระเจ้าค่ะ สาธุพ่อสอนเพชรขอดลบันดาลให้อีเนี่ยตกเวทีทีเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุตายซะตามพ่อสอนเพชรไปเป็นบริวาร
ว่าพี่บอกให้หนูนั่งถัดๆอ่ะ
โอ้ยังไม่ตายก่อนนะ โอ้โหอุตส่าห์บน เอาฮึบ เอาฮึบ ฮึบ แม่มองไกลๆมันก็ตัวแทงเสือไว้เรา
มาแล้วพี่คะ
ขึ้นมา
ใครมาวะน่ะ
มึงอยู่สวนนงนุชปะเนี่ยเหมือนจัง
นี่กูไม่ใช่เสือ
กระหม่อมฉัน กูชื่ออะไรนะ กูชื่ออะไรกูชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยลืมชื่อตัวเอง
กูตื่นเต้นเจ้า
ไอ้สีชน
กะลากาเอารู้ทำไมไม่บอก
กูจำมึงได้
พะยะค่ะกระหม่อมฉันศรีชนขอถวายบังคมพะยะค่ะ
ทำไมมึงมาขึ้นเฝ้ากูช้าป่านนี้
คือกระหม่อมฉันไปบ้านมาพะยะค่ะ
กูถามว่าทำไมมาขึ้นเฝ้าช้า แล้วมึงมากับใคร
มา
มากับใคร
เอาคุยกับมันคุยกับมัน
เอาไงพี่
พามาขึ้นเฝ้ากู
เอาไง
ฮะ
เจ้าดูเปล่า
ดูดิ มึงทำดีๆนะ ทำไม่เรียบร้อย
ไผ่นี่ใครเนี่ย
ว้ายว้ายว้าย
ไงมึงไง
ว้าย
ไง
ชี้โอ้ยพี่
แม่เคยดูเปล่าพระเอกคณะไหนไม่มีใครทำงี้นะเอาดาบสแควตดากนางโจ แม่เคยดูเปล่า
มานั่งนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ โอ้ย
ชื่ออะไรวะ
เอาชื่อ
ชื่ออะไร
โอ้ยพี่
ถามว่าชื่ออะไร
โอ้ยขอเวลานอกไหมครับ
มึงทำอะไร
ปวดเยี่ยว
เฮ้ย เฮ้ยอีหาในวัง
นี่กูเยี่ยวไม่ใช่หนังสงครามอีเหี้ย
สุดตัวจัง
เยี่ยว หนูเยี่ยวพี่
งานปีกไม่เห็นเต็มที่อย่างนี้
ว้ายว้าย
ฮะ
อะไรกัน
เปล่าหนูลื่นหนูเยี่ยวตรงนู้นลื่นตรงนี้
กูก็ว่าทำไมลื่นไวจริงอ๋อลิเกล็อกเหรอ อีสัตว์และเสือกผิดล็อกไปเยี่ยวตรงนู้นแล้วลื่นตรงนี้ อีเหี้ยแล้วกูต้องเช็ดตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องเช็ดแล้ว
มานี่เลย
ลืม
ไป
อ๋อว้าว
ชื่ออะไร
หนู
ถามว่ามึงชื่ออะไร
ชื่อชอนตะวันเพคะ
ชอนตะวันมากับใครวะ
มากับสีชน
มากับไอ้สีชน
เพคะ
ไอ้สีชนเป็นอะไรกับมึงฮะ
เป็นผัว
อะไรนะ
ขอเวลานอกพะยะค่ะ
ฮะ
ขอเวลานอกขอคุยกันแป๊บ
เออ
พะยะค่ะ
ได้
มานี่ มานี่
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา
ทำไมแดกเทปเข้าไปไงร้องจังเลยน่ะ
เผื่อกูจะเสียงดี
ไม่ดีแล้วล่ะชั่วชีวิตนี้
พี่จ๋าฉันตกประมา
ตกประมา
แหละฉันตกใจเจ้าดุมาก
นั่งลุกไป
พี่จ๋า
อยู่บ้านตอแหลจน เข้าเฝ้าเจ้าตอแหลไม่คล่อง เป็น มึงเป็นอะไร สอนไม่จำซ้อมอย่างดีจะพากูตายทั้งโคตรจิบหาย มึงทำไมไม่จำ บันไล ก้าหม่อมฉันคุยกันเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
แล้วมันไปไหนล่ะ
โอ้อีเหี้ยคอเคส ไม่ทักอ่ะ
ก็เดี๋ยวเหนื่อยก็หยุดไง
อะไรเพคะ
ฮะ
อะไร
เพคะอะไรกูไม่ใช่เจ้าที่นี่ล้นลานใหญ่
ครับ หัวน่ะ
ฮะ
กู
เฮ้ย ชื่ออะไร
ชื่อนันทพรไอ้ชอนตะวันเพคะ
ชื่ออะไรกันแน่นะ
ชอนตะวัน
ชอตะวันมากับใครวะ
มากับสีชน
มากับสีชนไอ้สีชนไปอะไรกับมึง
เพคะ เป็นผัว
มึงมานี่ดิ
มึงว่าไงนะ
มึงมานี่ดิ มานี่ดิ ยัง ขอเวลานอกพะยะค่ะ
มึงขอเวลา
มานี่ นั่งไว้ เวลากูสอนกูไม่จำแล้วกูต้องไม่จำไม่จำจะพากันไปตายทางบ้านกูก็จะไม่รอดมึงก็ไม่รอดไม่มีใครรอดมึงจะใจไหม เฮ้ย
ฮัลโหล แม่มึงรับจ้างทุบหัวประจุกเหรอ อีเหี้ย กูไม่ได้ฆ่าคนตายนะ
เดี๋ยวก้าวของฉันตอบเองพะยะค่ะ
ถามไหมคะถามใหม่ไหมคะ
ชนตะวัน
ชื่อชอนตะวัน
ชนตะวันมากับใคร
มากับสีชน
ไอ้สีชนเป็นอะไรกับมึง
ถามไอ้เหี้ยเขาดู ลองถามมันลองถามมัน
ฮะ ไอ้สีชนมานี่ มาใกล้กูเลย
กราบบาทพระองค์เพคะ
บาทที่อะไรมึงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมผู้ยาวกว่า
ไอ้สีชน
พะยะค่ะ
กูถามมึงหน่อยดิไอ้ชอนตะวันเนี่ยเป็นอะไรกับมึง
เ
กูถามว่าเป็นอะไร
ป็นผัวข้าหม่อมฉันพะยะค่ะ
อะไรนะ มึงว่าไงนะ
มึงมาเนี่ย
ขอเวลานอก
มา เดี๋ยวมึงมา
โอ้ย ไอ้เข่าคู่ไอ้เข่าคู่ โอ้ย
นี่
โอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลย
พี่อะ
อะไร
พี่บอกไปสิว่าเป็นพี่น้อง
เออกูรู้แล้วกูตื่นเต้นอ่ะที่มึงยังตอบผิดสักสองหนให้โอกาสกูสักหนได้ไหม
ไป เป็นพี่น้องกันเพคะ
ข้าหม่อมฉันเป็นพี่น้องกันพะยะค่ะเมื่อกี้รอตอก
เป็นพี่น้องกัน
ล้อเล่น
มึงแสดงตลกให้กูดู
พะยะค่ะกลัวจะเครียด
ถ้าอย่างนั้นมึงนี่สามารถเป็นตลกหลวงให้กูได้เลยนะ
จริงป่ะ
แล้วไอ้ชาตรีอยู่ไหนวะ
กำลังมาพะยะค่ะชาตรีขึ้นเฝ้า
พี่ชาตรี จ้ะพี่
มาใคร
มากับพี่ชาตรีจ้ะ
ชาตรีเป็นอะไรกับมึง
เป็นพี่ชายจ้ะ
เอาแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
ไอ้ชาตรี
เฮ้ยเพื่อน พระเจ้าค่ะ
มาขึ้นเฝ้ากูสิ
พระเจ้าค่ะพระองค์
ไอ้ชาตรี
ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเปิดตัวไงเปิดตัวไอ้ชาตรี
ไปยืนตี percussion ไป
ไอ้ชาตรี
พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงมาขึ้นเฝ้ากูช้า
ก็เพราะว่าก็กระหม่อมฉันกลับไปบ้านมาพระเจ้าค่ะ
กลับไปบ้านมา
ใช่พระเจ้าค่ะ
แล้ววันนี้มึงพาใครมากับมึงด้วย
ก็กระหม่อมฉันพา นัน
พาใครมาด้วย
ตพรพระเจ้าค่ะ
พานันทพรมาพูดคุยกับกู
ใช่พระเจ้าค่ะนันทพรไป
ทำไมพี่ตื่นเต้นจังล่ะ
วิธีเขาเจ้าเขาดุว่าพี่ตื่นเต้น
ถอยบังคมได้ไหมคะ
นันทพร
เพคะ
ข้าอยากถามว่าเจ้ามากับใคร
มากับพี่ชาตรีเพคะ
มากับชาตรี แล้วไอ้ชาตรีเป็นอะไรกับมึง
คือว่า
เป็นอะไรกับมึง
เป็นพี่ชายเพคะ
เป็นไงของมึงแบบนี้เลยไหม
ไม่เหมือนมึงเลยไอ้เหี้ย มึงดูกันที่น่ะแหมอยู่บ้านแล้วถูกเป็นช่องช่องช่องอีนั่นก็ผิดมาตลอดเห็นไหมน่ะอีกับตะเข็บ
เป็นพี่น้องกันใช่หรือเปล่าวะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ใช่เพคะ
นันทพร
เพคะพระองค์ท่าน
เงยหน้าขึ้นได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
เมื่อเจ้าเขามอง จ้องมา
นี่ อีเหี้ยเจ้าเขาร้องอยู่เฉยๆ
มึงเอารองเท้าไปตีหัวรองเท้ามันของต่ำมีนัตตี้
รองเท้า
ของต่ำอะไรกูใส่ขึ้นเครื่องบิน
ไม่ใช่รองเท้ามัน
โอ้ยลองเป็นไรอ่ะแหมอย่าคิดมาก
กูใส่มากูยังไม่ได้เล่นเลยนะ
เล่นอะไรเล่นอะไร
ฮะ
อย่าคิดว่าเป็นของต่ำ เนี่ยลอง
ฮะ อย่าคิดว่าเป็นของต่ำเนาะ
เออ
คิดว่าเป็นแบตเตอเลี่ยนตัดผมเนาะ ดอกไม้ทัดหูเงี้ยเนาะแป้งพับไปเงี้ยเนาะเฮ้ยอีนัตตี้ยุงกัดยุงกัดตบ พอแล้วไปมึงอะ
ได้เลยแล้ว
อยู่ข้างหลังพี่ชาตรีไว้ อย่ามองเจ้านะรู้ไหม
เมื่อเพ่งพิษ มองพักช่างน่า รัก จริงนะหลอน เมื่อผมได้พบ นันทพร อยากเป็นคู่นอน คืนนี้ ความสวยน้องบลูทำให้ตาผมบอด อยากเข้าไปกอด สักที
พระองค์พระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จนั่งตรงนู้นก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
ประทับ
จะดูไม่งาม
บนพระแท่นเถิดพระยาค่ะ
นันทพร
น้องสาวมันสวย
พระยาค่ะสวยติดแม่
ในอกแม่ร้อนเป็นไฟ มันพูดไม่ออกจะบอกก็ไม่ได้ ภายในหัวใจ เต้นที เห็นเจ้า มอง นึกกลัวเลยหลบหลังผัว
เชิญก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์
ชาตรี
กูไม่แปลกใจเลยมึงมันหน้าตาดีน้องสาวมึงก็เลยสวยติดมึงใช่ไหมวะ
น้องสาวคงจะเขินอายแหละพระเจ้าค่ะ